สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับ ให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับผมพระทุกองค์นะครับพี่ๆจัดส่งไปรษณีย์ไทยฟรีนะครับ EMS นะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้นะครับยังไงห้ามพลาดนะครับคลิปนี้มีพระสวยๆมาฝากเหมือนเช่นเคยนะครับ องค์แรกของเรานะครับจะเป็นพระรูปเหมือนนี่เก่ามากๆเลยนะครับผม หลวงปู่เผือกนะครับ หลังยันด้วยนะครับผมพี่เนื้อดีมากๆเลยนะครับผม สักครู่นะครับ สักครู่นะครับพอดีกล้องไม่จับ มาแล้วครับต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้กล้องไม่โฟกัสนะครับผมนี่พระสวยมากๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดรู้จักนะครับมีมุมมีทางหลวงปู่เผือกพิมพ์นี้ไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับผมเนื้อดีมากๆเลยนะครับพี่ๆหลังเป็นยันนะครับเนื้อแบบออกโซนแบบออกเหมือนพวกวัดพับพวกสมเด็จเลยนะพี่ๆเดี๋ยวผมนี่สักครู่นะครับวันนี้ ได้แล้วครับ เนี่ยท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม เดิมๆดีนะครับนี่ เป็นพระรูปเหมือนหลวงปู่เผือกนะครับเนื้อเก่ามากๆเลยนะครับด้านหลังจะมียันเนื้อแบบโอ้โหจัดจ้านมากๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับองค์ต่อไปเป็นพระเพชรบุรีนะครับพี่ๆเป็นสมเด็จข้างยันอย่างนี้นะครับหลวงพ่อไสวัดลาดจังหวัดเพชรบุรีเป็นเนื้อคล้ายๆพวกผงยาพวกว่านนะครับผมนี่หลังยันนะครับหายากนะครับพี่ๆราคาไม่แพงนะครับ ท่านใดรู้จักนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระไม่ได้ผ่านการใช้แบบผิวเคลือบยังอยู่เดิมๆขี้ฝุ่นคุมเดิมๆเลยนะครับผมนี่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับพระฟอร์มดีหนานะครับหลวงพ่อไสนะครับพี่ๆวัดลาดจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ได้พระอู่ทองจงอางศึกมานะครับพี่ๆองค์นี้สวยแชมป์ตั้งแต่เคยได้มานะครับนี่หูตาจมูกปากแบบปิ้นเลยนะครับพี่ๆนี่หลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกหลวงพ่อถิ่นหลวงพ่อขอมเกจิอีกมากมายนะครับเนื้อออกใบลานหายากนะครับพี่ๆนี่สภาพสมบูรณ์อยู่ในกระป๋องแบบหิ้งๆฝุ่นๆมาเลยนะครับผมนี่พระสวยหน้าตาคมชัดลึกนะครับผมประสบการณ์ดีนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระอู่ทองจงอางศึกนะครับผม แล้วก็ได้รูปถ่ายหลวงพ่อผางมานะพี่เลื่อมพลาสติกเก่าเลยนะครับหลังหลวงปู่แหวนนะครับปกติจะเจอหลวงพ่อผางอย่างเดียวนะครับอันนี้เนี่ยหลวงพ่อผางวัด คงคาคีรีเขตนะครับถือไม้เท้าเป็นรูปขาวดำเก่าอันนี้ มีด้านหลังมีหลวงปู่แหวนด้วยนะครับนี่เลื่อมเก่าๆเลยนะครับพร้อมใช้นะครับผมท่านใดมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมองค์ต่อไปเป็นพระปิดตานะครับพี่ๆหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับผมด้านหลังจะเป็นยันนี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับเนื้อแบบพวกลงหินพวกอะไรนะครับนี่มีค่าประหลอดขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับผมดูง่ายมากๆนะครับนี่ ตัดช่อแต่งตะไบนะครับท่านใดชอบนะครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับท่านเก่งมากๆเลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งเกจิดังของจังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับพายเงินเดิมๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้เหรียญพระชัยหลังช้างมา2เหรียญนะครับพี่ๆพระดีพิธีใหญ่นะครับซองเดิมสวยหลังพ่อบลอและก็หลังสอกอนะครับพี่ๆเนี่ยสวยทั้งคู่เลยนะครับ นี่จะถ่ายยากหน่อยเพราะอยู่ในซองนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่อันนี้คู่เลยนะครับสกและพปลนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกหลวงพ่อเปิ่นอย่างเงี้ยครับผมน่าเก็บเลยนะคะยกคู่พี่ๆสวยซองเดิมนะครับแล้วก็ได้สมเด็จมานะครับพี่ๆนี่หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มเป็นสมเด็จสุ่มพิมพ์ใหญ่นะครับรุ่นนี้เขาจะมีใหญ่กับเล็กนะครับองค์นี้สวยแชมเปี้ยนเลยนะครับพี่ๆนี่หลวงพ่อจวนจัมโบ้ใหญ่พระหนานะครับนี่สุ่มใหญ่นะครับเป็นพระที่มีประสบการณ์ที่มีชื่อเสียงของท่านที่โด่งดังเลยนะครับเรื่องพุทธคุณนะครับผมมวลสารนะครับสุ่มเล็กสุ่มใหญ่หลวงพ่อจวนนะครับวัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรีอำเภออินบุรีนะครับผมสวยแชมป์เลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะพี่ๆสวยจริงเลยนะครับผมองค์ต่อไปเป็นแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับองค์นี้หันข้างหายากนะครับพี่ๆกระไหลทองแบบเดิมๆเลยนะองค์นี้มาแบบกระไหลทองแบบแชมป์เลยนะครับผมแหนบสมบูรณ์มากๆนะครับราคาหลักร้อยต้นๆท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็ได้ ท้าวเวสสุวรรณพร้อมเลื่อมเก่ามาเลยนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินหายากนะครับพี่ๆนานๆจะมานะครับท้าวเวสสุวรรณยอดประสบการณ์นะครับหลวงพ่อเพี้ยนลมดำแบบแชมป์กันก็ว่าได้นะครับพระแท้ดูง่ายบ้านๆนะครับพี่ๆรอยเจ้าของเขาใช้อยู่นะครับนี่ ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้หลวงพ่อแพร M16 มา2เหรียญนะครับพี่ๆนี่หลวงพ่อแพร M16 นะครับ เป็น M16 2นะครับพี่ๆจะมีรุ่น1รุ่น2นะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญแท้ดูง่ายบ้านๆเลยนะครับผิวประหลอดฟ้าเลยนะครับทันตัวหลวงพ่อแพรนะครับเล่นหากันมาตรฐานนะครับพี่ๆนี่สวย สมบูรณ์มากๆเลยนะครับห่วงเดิมตัวตัดดูง่ายเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับประสบการณ์ดีมากๆเลยนะครับรุ่นนี้แล้วก็ได้พระพุทธโสธรรุ่นสร้างโรงเรียนอยู่ในกรอบเก่านะครับพี่ๆองค์นี้เขาไหลทองหายากมากๆนะครับผมปี 2509 รุ่นสร้างโรงเรียนวัดโสธรนะครับผมอันนี้แชมเปี้ยนเลยนะครับพี่ๆอยู่ในกรอบเก่าเลยนะครับเป็นพระดีมีประสบการณ์นะครับปลุกเสกเกจิแบบเยอะมากๆนะครับสมัยนั้นนะครับปี 09นี่เกจิแบบดังๆอย่างนั้นนะครับผม นี่สภาพสมบูรณ์เลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันได้นะครับผมเหรียญพระพุทธโสธรนะครับ แล้วก็ได้หลวงพ่อเกษมมาซองเดิมๆมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมนี่ซองเดิมสวยนะครับรุ่นบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับผม ขอให้ท่านสำเร็จนะครับนี่ปี 2537 ข้างหลังก็จะเป็นสิงห์ซองเก่าเดิมๆจากวัดนะครับผมองค์ต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อกันนะครับมีมา2องค์นะครับผมนี่มาคู่กันเลยนะครับงาแกะหลวงพ่อกันพระพุทธนะครับผมดูง่ายมากๆพร้อมล็อกเก็ตนะครับนี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกันหลังตะกรุดนะครับผมเป็นรูปถ่ายเก่านะครับผมท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับสวยสมบูรณ์ทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็ได้เหรียญหลวงปู่ทวดอาจารย์นองมานะครับพี่ๆนี่สวยผิวรุ้งเลยนะครับรุ่นหัวโตนะครับพี่ๆหลังยัน4แถวนะครับอันนี้ก็เล่นกันนะครับอาจารย์นองปลุกเสกนะครับถือว่าเป็นพระยุคแรกๆของอาจารย์นองด้วยนะครับผมผิวนี่รุ้งคามเลยนะครับผม ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญแท้ดูง่ายบ้านๆเลยนะครับพี่ๆแล้วอันนี้นะครับนี่ปิดตาเป็น สีผึ้งนะครับสีผึ้งมหา เสน่ห์พวกมหาเสน่ห์มหาเศรษฐีนะครับมหานิยมนะครับผมหลวงปู่ บุตรดานะครับหลวงพ่อบุตรดานะครับผมรุ่น100 ปีนะครับมีปลาตะเพียนมีตะกรุดมีเหรียญท่านนะครับนี่หายากมากๆนะครับสภาพนี้องค์แบบสมบูรณ์มากๆเลยนะครับหลวงปู่บุตรดาท่านเป็นเกจิดังนะครับผมและอายุท่าน100 กว่าปีเลยนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับแล้วก็ได้อันนี้มาด้วยนะครับผมนี่อันนี้สวยมากๆเป็นเหรียญวัดพนัญเชิงปี 33ก็ไหลทองนะครับพี่ๆนี่สวยสมบูรณ์สวยแชมป์คากล่องนะครับผมหลวงพ่อวัดพนัญเชิงหลวงพ่อโตนะครับ นี่อันนี้ปลุกเสกโดยหลวงปู่ดูด้วยนะครับพี่ๆและก็เกจิอีกมากมายนะครับกระไหลทองแบบแชมป์ไม่แบบคากล่องนะครับพี่นี่คากล่องคือแบบสวยแชมป์พร้อมกล่อง เจ้าของได้มาแบบที่วัดเลยนะครับองค์ต่อไปเลยนะครับจะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมปี 2538 นะครับผมเป็นรุ่นระฆังเมตตาคุ้มภัยนะครับผมสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเหรียญระฆังแบบสวยๆเลยนะครับนี่ขี้เบ้าเดิมๆผิวเดิมๆเลยนะครับ องค์สุดท้ายของเรานะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มอายุครบ72 ปีนะครับผมนี่สวยสมบูรณ์รมดำแบบเดิมๆกล่องเดิมนะครับน่าเก็บมากๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับรมดำแบบ 100% เลยนะครับพี่ๆดำเมี่ยมเลยนะครับ นี่ราคาหลักร้อยเบาๆนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับผมรูปหล่อนะครับยังไงผมก็ฝากนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับสนใจองค์ไหนนะครับพี่ๆแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับผมต้องขออภัยนะครับพี่ๆบางท่านบอกว่าไม่ได้บอกราคาพอดีแบบผมชอบแบบว่าต่อรองซื้อขายกันนะครับท่านที่สนใจจริงๆนะครับเอาเป็นว่าราคาท่านซื้อได้แน่นะครับขอบคุณทุกท่านจากใจจริงๆนะครับที่มารับชมนะครับยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับสวัสดีครับผม